สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 31 สิงหาคม 2567 นะครับ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าครับผมเนาะ พี่ต่ายส่งแนวทางมาให้ครับผม วิ่งล่างเงินล้านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับคนที่รอเลขมาเร็วนะครับ พรุ่งนี้เช้าเด้อครับผมเนาะ เลขมาเร็ว เลขมาวิ่งนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ เลขมาเร็วนะครับงวดที่แล้วครับผม พี่ต่ายให้มาครับผม นี่ครับ 667 เม็ดเดียวครับ เลขออก 867 นะครับ นี่ครับผมเนาะ FC ทางช่องถามมาเยอะมาก ว่าให้ผมตามเลขมาเร็วให้หน่อยนะครับ รอก่อนครับผมเนาะ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้านะครับ ส่วนคลิปนี้ครับผมเป็นของวิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่าย อ.ลับแลครับผมเนาะ เว้าดังบ่ได้ครับผม พอดีคำแพงครับผมเนาะ กำลังนอนหลับอยู่ครับผม ตอนนี้น้องคำแพงหลับอยู่นะครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่นครับ มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ เลขลับสงขลางวดนี้ พหัสว่าจะลงวันนี้ได้ตัวไหนครับ นี่ครับ เลขลับจากสงขลางวดนี้นะครับ บนวิ่ง 3 ครับ 38 39 นะครับ เน้นที่ 39 ครับ ล่างวิ่ง 9 ครับ 49 79 นะครับ บนเน้นที่ 39 ครับ ล่างเน้นที่ 49 นะครับ นี่ครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขลับจากสงขลานะครับ เข้ามาแล้วสองงวดติดต่อกันนะครับ มาครับผม มาดูของพี่ต่าย อ.ลับแลดีกว่าครับผมเนาะ วิ่งล่างเงินล้านนะครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ วิ่งล่างเงินล้านนะครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ นี่ครับ อันนี้นะครับผม เลขล็อกวงในนะครับ เลขล็อกวงในงวดนี้ให้มาครับผมเนาะ 746 747 748 นะครับ ล่างครับผม 91 เม็ดเดียวครับ ล่างครับ 91 เม็ดเดียวนะครับ ส่วนเลขวิ่งครับผมเนาะ วิ่งล่างเงินล้านครับผม งวดนี้ให้มาครับผม วิ่ง 9 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ 79 ครับผม แล้วก็ครับผมนี่ครับ 75 ครับผมเนาะ นี่ครับ เน้นที่ 79 นะครับ รอง 75 นะครับ นี่ครับผมเนาะ เพิ่นให้มาแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะ บ่เป็นการเสียเวลาครับผม วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ วิ่งล่างเงินล้าน อ.ลับแลครับ วิ่งล่างเงินล้านนะครับ นี่ครับเพิ่นเห็นมากครับผมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเด้อครับผมเนาะเดี๋ยวตามเลขมาเร็วแล้วก็เลขมาวิ่ง ให้ FT ทางช่องนะครับ วิ่งล่างเงินล้านครับ วิ่งล่างเงินล้านครับ วิ่งล่างเงินล้าน ล่างเม็ดเดียวครับ วิ่งที่9นะครับวิ่งที่9ครับ นี่ครับ79ครับผมเนาะให้มาครับผม79ครับ แล้วก็ นี่ครับ79นะครับแล้วก็75นะครับนี่ครับ ข้างล่างครับ75นะครับ ตัวกันครับ75นะครับ เน้นที่79นะครับ วิ่งล่างเงินล้านคุณต่ายงวดนี้ให้มาครับผมเนาะ วิ่ง9เม็ดเดียวครับ79ครับ แล้วก็ตัวกันนะครับ75นะครับ นี่ครับ ลงวันที่1/9/67นะครับ F ที่ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ไหนว่าจะลงของพี่ต่ายออฟแลวิ่งล่างเงินล้านยังไม่ลงเลยก็ พี่ต่ายส่งมาให้ประมาณทุ่มกว่านะครับผมนี่ครับ ทุ่ม 29นะครับ ตอนนี้ประมาณเวลา ตอนนี้เวลาเท่าไหร่อ่ะ ดูซินี่ครับ สองทุ่ม 39 นาทีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวลงคลิปประมาณเวลา3 ทุ่มกว่าครับผมเนาะ ลงคลิปประมาณ3 ทุ่มกว่านะครับลงคลิปไปนะครับนี่ครับ วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่ายออรับแรงนะครับวิ่ง9เม็ดเดียวครับ79นะครับแล้วก็ตกกันนะครับ75นะครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะ ส่วนใครที่รอของ ม้าเร็วนะครับเลขม้าเร็วหรือว่าเลข ม้าวิ่งนะครับรอพรุ่งนี้เช้าเด้อครับผมเนาะเดี๋ยวผมตามให้ F ที่ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอครับผม มาแถมดีกว่าแถมดีกว่าครับผม ผมแถมให้ ดีกว่าครับของผมเองดีกว่ามา ของผมเองดีกว่ามาแถมให้ เพราะว่าคลิปนี้ครับผมเนาะ สั้นเกินไปครับ แถมให้ดีกว่ามา พหัสบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ บนครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ บนวิ่ง5ครับ58เม็ดเดียวนะครับ เอา58เม็ดเดียวครับ ล่าง ครับผม โค้งสุดท้ายครับผมเนาะ ล่างวิ่ง0ครับ ล่างวิ่ง0นะครับ ล่างวิ่ง0นี่ครับ จับคู่ครับผมเนาะเม็ดเดียวครับ07เม็ดเดียวครับผมเนาะนี่ครับ แถมให้ FC ทางช่องครับผม ลงวันที่ 1/9/67 นะครับ นี่ครับผม วิ่งล่างเงินล้านนะครับ วิ่ง9เม็ดเดียวครับนี่ครับ79เม็ดเดียวนะครับตกกันครับ75นะครับ ส่วนผมเองนะครับผมเองก็บนวิ่ง5ครับ58เม็ดเดียวครับผมล่างวิ่ง0ครับ07เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ ของพี่ต่ายอรับแดนนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับลงคลิปของพี่ต่ายนะครับเลขม้าวิ่งนะครับแล้วก็ เลขม้าเร็วนะครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม